สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ย่านบางกะปินะครับ พาทุกท่านมาพบกับงานก่อสร้าง Skywalk ในบริเวณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของ Skywalk ช่วงตั้งแต่สถานีบางกะปิมาถึงเดอะมอลล์บางกะปิก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับ และตอนนี้ครับในส่วนของ Skywalk นะครับที่อยู่ตามภาพด้านหน้า ก็เริ่มมีการติดตั้งทางเดินและโครงหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนน้องเก๊กฮวยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ซึ่งผมก็นั่งมาลงที่สถานีบางกะปิ ซึ่งบริเวณนี้เองนะครับ ถ้าเราลงมาที่ทางออกที่สามครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ที่จะเชื่อมไปที่ Skywalk ทางด้านหน้า ถ้าเรามองจากมุมนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าแนวทางเดินของ Skywalk นะครับก็จะเกือบมาถึงในส่วนของทางขึ้นลงที่สามของสถานีบางกะปินะครับ เหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะครับ บริเวณด้านหน้าจุดนี้เนี่ยนะครับ บริเวณด้านบนของ Skywalk นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ก็จะเห็นกับพี่ๆเจ้าหน้าที่คนงานก็สามารถเดินทางด้านบนได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านบนตอนนี้ก็เริ่มมีการปูทางเดินแล้วครับ ทางด้านหน้านี้เลยนะ สำหรับ Skywalk แห่งนี้นะครับ จะมีความยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรครับ จะเริ่มตั้งแต่สถานีบางกะปิจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ผ่านหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ ไปถึงบริเวณสามแยกบางกะปิ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะแยกเป็นสองทาง อีกทางนึงนะครับ ก็จะตรงไป ไปถึงบริเวณด้านหน้าของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนที่อยู่บริเวณสามแยกบางกะปิ ก็จะเลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ ข้ามคลองแสนแสบไปถึงบริเวณแยกลำสาลีครับ ทางด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่าง Skywalk กับทางขึ้นลงที่สามของสถานีบางกะปิครับ ซึ่งถ้าเรานั่งน้องเค้กฮวยมานะครับ มาลงที่สถานีบางกะปิ เราก็มาที่ทางออกที่สามครับ แล้วก็ลงไปหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมกับ Skywalk จะไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันนะครับ คือเราต้องลงมาหนึ่งชั้นครับ ถึงจะเชื่อมต่อกับ Skywalk เพื่อเดินทางมาที่เดอะมอลล์ได้ครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ ของ Skywalk กับสะพานลอยเดิมที่อยู่ด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิครับ หลังจากนั้นนะครับ แนวทางเดิน Skywalk นะครับ จากเดิมที่อยู่ริมถนนก็จะเข้ามาอยู่บริเวณกลางถนนแล้วครับ จะอยู่ด้านใต้ของสะพานข้ามแยกบางกะปิครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ บริเวณด้านหน้าของเดอะมอลล์แนวเสาของ Skywalk ก็เริ่มมีการมาติดตั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาติดตั้งนะครับ อยู่ที่ด้านใต้ของสะพานข้ามแยกบางกะปิครับซึ่งเสาในบริเวณนี้ก็ทำหน้าที่ได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับน้ำหนักของรถไฟฟ้า รับน้ำหนักของสะพานข้ามแยกบางกะปิ และทางด้านล่างสุดครับ ก็คือรับน้ำหนักในส่วนของ Skywalk เรียกได้ว่าเสาต้นเดียวนี่สามารถรับน้ำหนักได้ถึงสามอย่างเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเดินมาเก็บภาพบริเวณแยกบางกะปิก่อนนะครับ ก่อนที่จะถ่ายบริเวณด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งจุดนั้นนะครับจะเป็นจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุด จะถ่ายในช่วงท้ายคลิปนะครับ ในบริเวณนั้น ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณสามแยกบางกะปินะครับ ครั้งก่อนนะครับที่ผมมาถ่ายบริเวณนี้ก็ยังไม่มีการติดตั้งอะไรเลยนะ แต่มาครั้งนี้นะครับในส่วนของสะพานข้ามแยกบางกะปิ และในส่วนของ Skywalk ก็เริ่มมีการมาติดตั้งนะครับในบริเวณสามแยกบางกะปิ สำหรับในส่วนของสามแยกบางกะปิแห่งนี้นะครับ แต่เดิมก็มีโครงการขนาดใหญ่ถึงสามอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างรถไฟฟ้า งานก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปิ และก็งานก่อสร้าง Skywalk ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของรถไฟฟ้าก็เปิดให้บริการไปแล้วนะ แต่ในส่วนของ Skywalk และก็สะพานข้ามแยกบางกะปิก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ยังไงผมเองก็จะพยายามมาอัปเดตให้ทุกท่านชมเป็นระยะกันแล้วกันครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณแยกบางกะปิแล้วนะครับ ในส่วนของความคืบหน้า Skywalk ในบริเวณนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต่างจากครั้งที่แล้วครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาชมความคืบหน้าในส่วนที่มีความคืบหน้ามากที่สุดบริเวณด้านหน้าห้างกันต่อเลยครับ ก่อนที่ผมจะนั่งนกแก้งหวยกลับบ้านยังไงเดี๋ยวเราเดินมาชมบรรยากาศในบริเวณนี้กันเลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยอันเดิมนะครับ ทางด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งทางด้านหน้านะครับก็คือ Skywalk ที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อกันนะ ระหว่าง Skywalk ที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ที่จะมาเชื่อมต่อกับสะพานลอยอันเดิมครับที่อยู่ทางด้านหน้าของเดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็มีความคืบหน้ามากที่สุดเลยนะเท่าที่ผมดูในบริเวณนี้ครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Skywalk บริเวณนี้น่าจะเป็น Skywalk ส่วนแรกนะครับที่เปิดให้บริการก่อนนะ เพราะว่าดูแล้วก็เป็นส่วนที่มีความคืบหน้ามากที่สุดครับ แต่ในส่วนอื่นๆนะครับที่อยู่บริเวณสามแยกบางกะปิที่อยู่บริเวณแยกบางกะปิ ส่วนนั้นผมว่าน่าจะเปิดให้บริการทีหลังนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้จากข่าวสดออนไลน์นะครับ Skywalk ทั้งหมดเลยนะที่จะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบเลยก็จะอยู่ที่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ยังไงก็ติดตามความคืบหน้าไว้ด้วยกันนะครับ ผมเองก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านชมเป็นระยะกันแล้วกัน ทั้งโครงการนี้นะครับ รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ยังไงก็ติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ